เดี๋ยวที่ซะ
ป้าดบ่กิน ไข่บักใหญ่เห็นไหมค่ะขาวๆค่ะ
โอ้
บ่เคนมีน้อยน้ำนี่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 เห็นบ่เหลืองๆฮะนะ
อุ้ยเป็นหมู่อยู่สติ๊ก
บ่เคนเนี่ยเห็ดระโงกขาวเล่าขึ้นมานี่ดิ
เข้าแถวเลยสามใบเถา
สามใบเถานี่ดิ
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคสติ๊กอีสานพ่อกระเทินครับน
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ี่ หลังจากที่เราหาได้หมู่แรกเนาะนี่ดิที่เราได้ก่อนหน้านี้พี่น้องก็พาสาวติ๊กเดินหาเรื่อยๆครับ นี่
พุ่น
มาแล้วก็สาวติ๊กก็มาเห็นดอกบานพี่น้อง ก็เลยอยากถ่ายให้พี่น้องได้รับชม ดอกบาน
ยังอยู่ป่าเดิม
ยังอยู่ป่าเดิมเดินมาได้ครึ่งนึงแล้วพี่น้อง
หมายลับของเรา มึงพี่น้อง
นี่ดิ
จักดอก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ดอก
สองดอก
โรยหมด
โรยหมดเลยโอ้ เสียดาย
เลือกเอา ขาเพิ่นก็ยังดี
หากระโรยได้นี่ถึกฝนแห้งอะไรสติ๊กเมื่อวานนี่
ถูกฝน ดิ เอาขาเนาะ
เอาขาเนาะ เอาขากระแซบเพื่อเก่า
ที่จริงมันยังถ้ามันบ่ถูกฝนนี่มันยังแข็งอยู่ได้นี่
แข็งแข็ง
บัดนี้ถูกฝนแล้ว มันจะโรย
จ้า
อ่ะบอกเขียนใส่สติ๊กดู โอ้ยเสียดายเสียดาย
แต่กล้าไปเลยจ้าสติ๊ก นี่
ขาก็เอา แกงสดน้ำ
ว้าเราต้องมีความหวังต่อต้องมีดอกตุมๆให้เอาอีกคือเก่า หาเรื่อยๆพี่น้อง
บัดนี้ฝนตกในน้ำก็สิสะเอาอันนี้เพิ่นไหลลงไปนี่
เนาะ จะได้เป็นเชื้อไปหากันต่อ
ไหลลงทางนี้ได้นี่ มาเบิ่งเผื่อมันลามมาทางนี้
เดินตามสายน้ำทางน้ำ
นี่บอกเคนสุดที่ว่ามันสิออกอีกอยู่ได้นี่บอกเคนมาเบิ่งแม่ นี่นี่มันเป็นเชือกแบบขาวๆแบบนี้
นี่พี่น้อง
เห็ดระโงกได้ค่ะ
เชื่อเฮ็ดได้นี่
เชือกเห็ดได้ค่ะ
สำรวจดูโอ้สเต็กพูน
โอ้ยนี่ดิมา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 อันนี้ โอ้ย แล้วค่อยลามเอ้ยบ่ค่อยลามสั้นเดี๋ยวค่อยเดินลงไปทางนี้เผื่อมัน ไหลลงไปแบบนี้
นี่ สองดอก
อันเด้
มีดอกบานเราก็ต้องมีเจอดอกตูม
อันเด้ สวยขนาดเลย อยากเจอแบบนี้เด้หมู่เมื่อกี้นี่กะ
13 ดอกเนาะ
13หรือ12
12 13 ดอกนี่แหละ
นี่
เก็บต่อรัวๆพี่น้อง
เก็บต่อรัวๆนั่นบอกเคนเฮ็ดอันนี้ นี่บอกเคนมันเป็นเสื้ออยู่นี่
แม่น
นั่นหมายความว่ามันจะมี
เป็นด่างขาวๆอยู่เนาะ โอ้ เห็ด
นั่นแหละ
นั่นแหละ
หรือ
นี่ดิ
เฮ็ดอันนี้
เก็บ
นี่บอกเคน เฮ็ดดินบอก เฮ็ดน้ำหมากบอก
นี่พี่น้อง
เฮ็ดอย่างพี่น้องมันดอกสีมันบ่แม่นว่าแดงมันดอก สีชมพู นี่
สวยขนาดเลย
เดินหาเห็ดระโงกอีกบัดนี้
หาต่อพี่น้อง
แต่เราต้องเดินไปแนวนี้ได้บ่าวเคน
เราต้องไล่ลงไปนี่เนาะ
จ้า
ไป ลุยจ้ะ
เดินไปแถวๆไปขึ้นๆลงๆแบบนี้เนาะ
จ้า
ยืนอึ้งแป๊บ
<laughs> สาวติ๊กอึ้งเลยพี่น้องเนี่ยเดินมาเมื่อกี้หายตรงเนี้ยครับเก็บ
เอาบ่าวเคนนี่ดิ นี่ดิ
โอ้ย
เกือบโรยบ่ล่ะ
เกือบโรยแล้วเนาะ
เจ้าคือลี่อยู่ นี่ดิ
ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งไข่
สาวติ๊กแถวสาวติ๊กย่างตรงมานี่
โอเคเดินแถวข้างบนพุ้น
มาเบิ่งพี่น้องเน่าเบิด
อ๋อหมูนี่ก็ได้
พุ่นน่ะ
อ๋อ
พุ่นน่ะ แต่เป็นเสื้อขาวๆอยู่เต็มเลย
ชุดแรกชุดแรก นะให้เพิ่นเป็นเชื้อโอ้เสียดายพี่น้องเสียดายเสียดายเสียดาย
เสียดาย
ต้องมีความหวังไปลุยกันต่อโอ้โหพี่น้องชุดก่อนแรกหันก็มีอีกเห็นดิพอการเพิ่นอันนี้ไปละ
เนาะ
จ้า
บ่าวเคนขึ้นไปเดินแถว
โอ้สติ๊กนี่
ฮะ
เป็นไข่
อันนี้ยังน้อยอยู่อ๋อเป็นแผ่นอยู่
เป็นแผ่นเลย
เอากลับทางมาให้สติ๊กดูแต่ว่าหากปล่อยไว้แบบนี้ก็บ่มีไผมาเอาเบิ่งจากเฮ็ดมันแล้วนั่นแหละ
มันโรย
นี่
ป่านี้เป็นของเรา
ไว้เฮามีหมู่อยู่เนาะกับคลิปที่แล้วเนาะ
จ้า
ให้บ่าวเคนไปย่างแถวตัวเองเด้อ
กลับแถวบ่าวเคนก่อนบ่าวเคนอยู่แถวบนนี้สติ๊กอยู่แถวล่าง
เน่าเต็มป่า
เฮาก็สิเดินไล่ลงไปแบบนี้พี่น้องไปหากันต่อโอ้ยออกเต็มโพนมันคือสิคักเนาะเฮ็ดถ่านสติ๊กอ๋อสะสม
สะสมสติ๊กก็เจอ
เฮ็ดถ่านบ่
จ้าเก็บมาให้สติ๊กดู
โอ้ดอกฮาฝ่ามือบ่าวเคนเลย
มีจักดอก
ดอกเดียว
เบิ่งดีๆจะก็มีหมู่อยู่นี่มีสองดอก
จ้าเห็นดอกเดียวอันนี้เฮ็ดหยังบ่รู้เฮ็ดเบื่อ
เฮ็ดเบื่อนะ
นี่
เฮ็ดญาติเยอะ
ญาติเยอะ
อย่าไปยุ่งกับเฮ็ดเลย <laughs> หน่อยพี่น้องยากนำโควิดผลจากมาอีก
ใส่สติ๊กเจออยู่ใส่
พี่ดิ
โอ้ยเฮ็ดออกขนาดเลยพี่น้อง
นี่ไงกำลังดอกพอดีเลยสามดอกพอดีนี่
ขาอ้วนขนาด
ขาอ้วนขนาดเฮ็ดถ่าน
ตะกร้า
แกงปนกันเลย
กินได้หายากเนาะพี่น้องเนาะ
กินให้หายาก
กินให้หายากนี่อ้ายลุยต่อพื้นที่ป่าเฮายังอีกกว้างใหญ่ไพศาลพี่น้องหากันสองคนม่วนกุ๊บ ลุยลุยลุย นี่ดิพี่น้อง
บ่าวเคน
ยาวไปแบบนี้จ๋า เจออีกแล้ว
บานรอแล้ว
บานรอ บานรอหรือบานโรย
บานรอบานรอ
บานรอ
อย่าว่าบานโรยใจคอไม่ค่อยดี
ใจคอไม่ค่อยดีเจอแต่หมู่ไหนก็โรยเบิด
นี่ดิโอ้ยมันหลายอีหลีพี่น้อง้
โอ ย
เจอติดๆเลย สวยสวย
สวย3 ดอก4 ดอกสวยๆเลย สติ๊กเปิดใบหญ้าออกให้หน่อยจ้า
หมายลับที่พี่น้อง พี่น้องอย่าถามว่าอยู่บอนใดเด้อ
มาบอกดู
บ่บอกเด้อเพราะว่ามันสิบ่เป็นหมายลับ <laughs> นี่ดิ
<laughs>
เก่าแถวอีก
นี่พี่น้อง
นี่บ่เคนเป็นไข่
โอ้พอดี
เป็นไข่สติ๊กยังบ่เอาเด้อพี่น้อง
เบา
สติ๊กสิปล่อยไว้ให้มันชุบลุบขึ้นมา
เบา
แบบนี้มื้ออื่นเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บกัน
เล่นตัวอีก <laughs> อย่าเพิ่นมีเล่นตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ถ้าบ่แม่นหมายลับนี่สติ๊กก็สิเก็บเรียบหั่นแหละ
<laughs>
อันนี้หั่นเฮาเว้นไว้ก็บ่มีไผมาเอาเบิ่งจาก
ครับ แต่ถ้าดอกน้อยอีหลีหั่นรับบ่รับเบาเคนกับสาวติ๊กก็บ่เอาคือเก่า
เห็ดเลย บ่เอาบ่เอา พี่น้องสิเห็นในคลิปของบ่าวเคนสติ๊กสิบ่เก็บเห็ดดอกน้อย
ครับ
นี่
นี่ พอบ่เต็มตะกร้าบ่เมื่อพาพี่น้องย่างอยู่นี่แหละ
โยโย่สั้นแม่ แบบมันย่างแล้วมันบ่เต็มเด้สิบ่ได้เมื่อเด้
โย ใบไม้ใบตอเก็บใส่พุ่นแหล้วเนาะพี่น้อง
มื้ออื่นสติ๊กเชื่อว่าดอกขนาดนี้เห็นยังหลายถ้าเฮายังมองบ่เห็นหั่นน่ะบ่าวเคน
ฮะ ยังมองไม่เห็นอาจจะอยู่ใต้ใบไม้แบบนี้เนาะ
จ้า นี่
ปล่อยไว้
เบิ่งดีๆเด้
ปล่อยไว้
ถ้ามันตูมเป็นไข่แบบนี้บ่เป็นหยังแต่ถ้ามันเริ่มซุบรูปหรือมื้ออื่นนะ
จ้ะ เริ่มออกเหลืองๆเฮาจึงค่อยเก็บ
แม่น
ไปสติ๊กหากันต่อ
เจออีกแล้ว
ติ๊กเจออีกแล้ว
โรยหมดอีกแล้ว
ทางน้ำอีหลีเนาะเพิ่นที่อยู่ส่วนมากที่อยู่ตามทางน้ำแบบนี้พี่น้อง
นี่ดิ ให้ได้เป็นเสื้อไปค่ะบ่าวเคน
นี่ไง นี่ดิ นี่ดินี่นะพี่น้องเพิ่นอยู่ตามทางน้ำแบบนี้อุ้ยเห็ดผึ้งสติ๊ก
สิได เฮ็ดเพิ่งหยัง
เห็ดผึ้งตองแดง
แม่นบ่เฮ็ดหาด
นี่ไง อ๋อเห็ดหาดเนาะ
เฮ็ดหาด
ตกใจเบิด <laughs> นี่ไงพี่น้องที่สติ๊กว่า
อุ้ย ตกใจ บ่าวเคนสุดแรก
โรย
โรยเบิดเลยดิขา
โรยเบิด
ปาดนี่คือขาใหญ่ถ้าบ่าวเคน นี่แม่ เฮ็ดละโงก
เหลือแต่ซาก เหลือแต่ซาก
ปาดบ่าวเคน ไข่บักใหญ่เห็นไหมค่ะขาวๆค่ะ
โอ้
บ่าวเคนมีน้อยน้ำนี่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 เห็นบ่เหลืองๆฮะนะ
เชื่อเพิ่นนี่พี่น้อง อ๋อนี่ไง อุ้ยเป็นหมู่อยู่สติ๊ก
บ่าวเคนเนี่ยเห็ดละโงกขาว
ขออภัยเด้อพี่น้องเสียงดัง เสียงดังไปนิดนึง
ดังโลดพี่น้องบอก เฮาตื่นเต้นเฮาก็ต้องกรี๊ดต้องฮ้องเนาะพี่น้องอ้ายพุ่นบ่าวเคนมันลามไปพุ่น
<laughs> เนาะ
ลามไปตามทางน้ำเลยพุ่นดิ
โอ้ยต้องลงไปเบิ่งในคลองแล้วสติ๊กเผื่อเพิ่นไหลลงไป
เห็นบ่ผู้ ยอด มามามา
เชื่อเพิ่นลอยลงมาเนาะ
เนาะ
แต่ติ๊กเปิด
กิ้งกือก็มี กิ้งกือตกสาง
ถ่ายรูปหน้าปกก่อน
โอ้เห็นหาก็ออกเต็มเลยยังน้อยอยู่
เห็ดหาดเฮายังบ่เอาพี่น้อง นี่นะ บอกแล้วบ่เต็มตะกร้าบ่เมื่อ
สวย โอ้ยสาวติ๊กใจแป้ว หาทั่วไปมันเศร้าออก <laughs> มีทอดแต่มุมมีไม่ได้เมื่อได้นี่
ทั่วบ้านก็หลาย เสียออกเรื่อยๆนี่แหละพี่น้อง
นี่เด้
เห็ดยังรอเราอยู่
แม่ถ้าบ่มามือนี่เสียใจกว่านี้
จ้า
นี่สาวติ๊กเห็นแล้วโงกขาวบ่เคน
โอ้ยดอกแรก เห็ดระโงกขาว อ๋อพี่น้อง
ขาวหรือเหลืองนี่
น่าว่าเหลืองสติ๊กทั้งดอกใหญ่
บอกเคนใช้มือแทะๆจังหน่อยดู แค่เบิ่งสีมันจังหน่อยดู เหลืองอีหลี
เหลืองอีหลีเนี่ยพี่น้อง
โอ
คุณเนาะ
้
ปานไข่ไดโนเสาร์
มาเบิ่งกันใหญ่ส่ำใดมึงบอกเคน มันฝ่อมันเน่าเลย
มันฝ่อ มันฝ่อสติ๊ก โอ
คุณน่ะ
้ ดอกใหญ่อีหลีอันนี้
มาเบิ่งดูกับหมูมันบัดนี้
<laughs>
ซุ่มนี่ว่าหั่นเลย
อ้ายกก
ไอ้กก
นี่ดิเห็ดหาดพี่น้อง
เฮ็ดหาด
เห็ดหาด
เรานี้บ่เก็บเด้อมือนี่ขอกินเฮ็ดละโงกก่อน
นี่เห็ดหาด
เฮ็ดหาดมันสิรสชาติออกเผ็ดๆ
เขายังบ่เอา
มาพี่มาพี่ เฮ็ดละโงกเหลืองเฮาอยู่พี่
จ้า ตามสติ๊กไปพี่น้อง
ใส่แล้ว ไม่ได้เขี่ยใต้ใบไม้เลยเนาะ
<laughs> ไม่ได้เขี่ยเลย
เจ้าติ๊กแบบนี้แหละเวลาหาเห็ดถ้าจะเขี่ยแต่บริเวณที่เจอ
ที่เราเจอเห็ดเนาะเราจึงเขี่ยนี่ไงสติ๊ก2 ดอก
3
3บะ
จ้า
โอ้
ดิเล่าขึ้นมานี่ดิ
เข้าแถวเลย3ใบเถา
สามใบเถานี่ดิ สวยมาก
นี่พี่น้อง3ใบเถาขึ้นฟ้าขึ้นฝนมาอีกแล้ว
บ่ายๆฝนสิตกจ้ะ
จ้า
เมื่อวานนี่ก็แบบนี้แหละ เราต้องมือก่อน ติ๊กเริ่มมีน้ำมูกเลย
ต้องเมื่อก่อนบ่าย
เด็สวยมาก
นะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ความจริงใกล้จะได้เมื่อแล้วพี่น้อง
เพื่อความชัวร์
มาสติ๊ก
เขี่ยมึง
เขี่ยก่อนเดี๋ยวโอเคสำรวจหาต่อ
ว่าแม่นในนี้มีบ่
ไปพี่น้อง ยังบ่หยุดที่จะเดิน เราจะเดินต่อเรื่อยๆ เดินจนเต็มตะกร้าเพื่อแหละ
เราก็จะสอดส่อง
นะสติ๊ก
สายตา
เราเห็นไกลๆแล้วนี่สติ๊ก บานอะ โรย
มีดอกน้อยแน่
นี่ดิ ดอกนึงโรยพี่น้อง เห็ดอันนี้
มาเลย
เก็บไปเลยเก็บให้สติ๊กเลย
ปู้โอเคสติ๊กเห็นแต่ไกลแล้ว
เห็นแต่ไกลอีกเลย
โรยรอแล้ว
โรยรออันนี้บัวบานรอเนาะ โรยรอ ใส่
เห็นแน่เห็นดิ เหลืองๆเห็นดิ มาเห็ดอันนี้เอามาไว้ก่อน
สติ๊กเจออีกแล้วพี่น้อง
ทั้งตูมทั้งบาน
ทั้งตูมทั้งบาน
ป้า ออกเบิดป่าอีหลี หอยบ่แม่นคนเก็บดอกหอยเพิ่นเด็ดทิ่ม
นี่ดิ
นี่บอกเคน เนี่ย
ปล่อยเพื่อน
โอ้ยสติ๊กแนมเห็นดอกนี้ก่อนจึงไปเห็นดอกบาน
อ๋อหมูนี่ก็ได้พี่น้อง อ๋อบานอีกแล้วดูบนขาฮะ
เอ้า เหมือนขามีคนเก็บไปเนอะ โห เก็บคือบ่เก็บให้เบิด <laughs> เนาะ
บานเบิด
เลือกเอา
เลือกเอาจ้า
เลือกเอาพี่น้องเอาอันนี้เพิ่นก็เอา ขาเพิ่นนี่ดอกนี้ได้อยู่
เบิ่งกันยาวๆเด้อพี่น้อง เพิ่งมา ลู่นำกันนี่แหละพี่น้อง <laughs> ว่าเฮ็ดบานๆโรยรอสาวติ๊กมารอสาวติ๊กแต่เบาเคนบ่มาจักเทื่อ
โอ้ยถ้ารู้ ว่ามันออกเมื่อวานฝนตกก็ไม่มา
<laughs>
บ่แม่นก็คิดเลยเหรอมันต้องออกเพราะอยู่หันออกตรงนี้ก็ต้องออกเนาะบ่เคน
จ้า เดี๋ยวก็น้ำถ้าฝนตกน้ำก็สิพัด ไปเนาะ
แต่ที่เห็นขาวๆ อ๋อ
ไปหากันต่อพี่น้อง สาวติ๊กสำรวจทางนี้เด้อ
จ้า
เดินช่วยๆกันจ้า ออดบานอีกแล้วพี่น้อง
ฮาน
โอ้แท่งหมูใหญ่สติ๊ก
โอ้ย ฟังเสียงสาวติ๊ก้ก็
โอ หมูใหญ่คัก ดอกก็ใหญ่ ดิ
โรยยัง
รวยบ่เหลือจ้า ปอดอ้อมเลยพุ่น พุ่น พุ่น
ป้า
พุ่น
ป้า
<laughs> ลอยมาเลย
ป้า พี่น้อง
<laughs> หลายอีดีพี่น้องเดี๋ยวเราถ่ายเบิ่ง เดี๋ยว
โอ้ มึงเว้ยมึงมันซ่อนกันอยู่นี่บอกเคน
จ้าพี่น้อง ดิ
ผู้ดอกก็ใหญ่พร้อม เอาขาเนาะ
<laughs> จ้าสติ๊กเก็บได้เดี๋ยวบอกเคพาพี่น้องเบิ่งเด้อจ้าหมู่แรกนี่แล้วก็ออมตัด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 มานี่พี่น้องพุ่นน่ะ
จ้า
พุ่นน่ะแต่เฮายังสิได้ขาอยู่สติ๊ก
เอาเนาะ
ขายังแข็งอยู่จ้านี่ดิ
จ้า
น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พี่น่ะ นั่นตามไปเลย โอ้ เป็นร้อย ผู้
ป๊าด บ่าวเคนปานผู้แหละ
จ้า เป็นร้อย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย โอ้ย
เมื่อวานนี่ตูมนะบ่าวเคนเนาะ
จ้า อยากให้เป็นภาษาอังกฤษเด้
ให้แนวใด
โอ้ย มีไข่สาวติ๊ก
มีบ่
มี นี่ไง เราต้องรอชุดสอง
ต้องรอชุดสอง
เราต้องรอชุดสอง ชุดแรกเราบ่ได้แล้วพี่น้อง
ชุดสองนี่มีแน่นอน
ชุดสองมีแน่นอน
เห็ดระโงกบ่ออกเทื่อ บ่ออกชุดเดียวดอกจ้ะ
จ้า บ่ออกชุดเดียว
นี่ดิ
ให้สาวติ๊กเก็บขาไปเรื่อยเนาะ เดี๋ยวเราสิไปหากันต่อพี่น้อง เพราะยังบ่สุดอยู่ครับ มันต้องไปอีกไกลเลย โอ้ มาลุ้นกันต่อครับ เพราะนี่บานๆ หมดแล้ว เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ
จ้า
เจออีกแล้ว
พูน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  ลามลงไปพูน
พูนน่ะพี่น้อง เบิด
พ่ออีแม่
พูนน่ะ
บ่ซั่นละหาบเมือ
หาบเมืออีหลีแหละ สาวติ๊ก บ่าวเคนเห็นตูมตูม
ใส
นี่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  นี่นี่นี่
โอ้ ให้เจอหลายๆ นะแม่ ตุ้มๆ นี่
บ่าวเคนเห็นตุ้มๆ นั่นไง
สองไข่
สองไข่ บัดตูมคือตูมสอง บัดบานคือบานเป็นร้อยเลยแท้ เอาคือเก่า
เอาคือเก่า เอาคือเก่า
เอาคือเก่า
อ๋อ อุ้ย นี่มันไข่น้อยๆ นะ อุ้ย ถืก อย่ามัน
เอาคือเก่า ป๊าด
กดไลค์กดแชร์รัวๆ พี่น้องจ้า เห็ดบานปะเฮาเบิดแล้ว
บานเต็มป่า
เฮ้ย โอเค เฮายังย่องบ่ทั่วเด้ ผู้ป่าเฮาผู้
ถ่ายให้พี่น้องคันแข้วนำก่อน นี่พี่น้อง
คันก็ได้แต่คันแหละ เฮาเมือบ้านเนาะ เมือธุระ
เฮาเมือบ้าน เฮาเมือธุระพี่น้อง
กลับมาผัดฝนลัดทางไปใส่บ่ได้
จ้ะ ลุยกันต่อ ลุยกันต่อ ใกล้สุดแล้วพี่น้อง มาพี่น้อง ใกล้สุดแปลงแล้ว เดี๋ยวบ่าวเคนสาวติ๊กก็สิเดินลงไปเบิ่งข้างล่าง เผื่อน้ำพัดมาเนาะสาวติ๊กเนาะ
จ้า
สำรวจ นี่ดิ สุด
บ่าวเคน มีอีหลีฮะนี่
โอ้ มันบานแล้วบ่สาวติ๊ก
ดอกบานแล้ว
บานอีกแล้ว
โอ้ย เฮ้ย บ่าวเคน เห็ดระโงก เห็ดน้ำหมาก
บ่ เก็บเลยสาวติ๊ก เก็บเลย เก็บได้
นี่ดิ อุ้ย สองดอก เบิ่ง
ถ่ายเห็ดระโงกดีกว่า
<laughs> นี่มันเป็นทางน้ำจากข้างบน
ทางน้ำนี่ดิพี่น้อง เห็นบ่
พัดเสื้อลงมาดินี่
รอยพัดน้ำลงมา
พัดเสื้อเห็ดลงมาดินี่
นี่ดิ
สาวติ๊กแนมเห็นแต่ไกลดอกบาน เด้ สวยขนาดเลย เฮาคือบ่เจอดอกที่มันบานๆ โรยๆ แบบนี้มั่งบ่าวเคน จะพาพี่น้องกรีดป่าแตกห้องขับกระบี่เบิ่งนี่
เดี๋ยวก็ต้องเจอเพราะว่าเห็ดชุดแรก
ต้องเจอ
ชุดแรก โอ้ เกือบเต็มอีหลี เอ้า มี โอ้ย บานหมด สิมีตัวบ่บานให้เฮาอยู่บ่ล่ะ โอ้ พี่น้อง นี่ดิ ปอด
ดอกบักใหญ่ บ่าวเคน มีบานงามนำ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
ไหน
นี่เด้ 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 บานยังแข็งอยู่
โอ้ หมู่นี่งามอยู่
แม่เพิ่นเขียวปาล์มดีแต่ลายปาล์มบ่หล่นลงมาใส่เนาะ
สาวติ๊กค่อยๆเปิดจ้า ถ้าดอกเพิ่น อุ้ย งามอยู่
นี่เด้ นี่เด้
เต็มตะกร้าคัก
นี่เด้
นี่
บานแข็งแบบนี้
บานงามให้เราอยู่
นะ ติ๊กเก็บเลยเด้อ
เก็บเลยจ้า
บ่เอาเลยเด้อถุงเท้านี่เด้อ เฮ็ดทางหลายเลยเนาะ
จ้า
ถุงเท้านี่ล้างยากเด้พี่น้อง ผู้ใดเคยเก็บเห็ดระโงกสิรู้
ขนาดตัว
ถ้าล้างบ่ดีนี่มันสิหยังนะ มันมีทรายหั่นเนาะ
มีทรายจ้า มัน
ถ้าเป็นภาษาอีสานสิว่า มันแยะ
มันแยะ มันบ่แซ่บ
อิ๋วเอ้ย มาเก็บเห็ดซอยแม่หน่อยเอิ๋ว
บานเต็มป่าเลย สำรวจลงรอบๆ สาวติ๊ก
นี่แหละ เสียดายเบิ่งดอกเห็ดนี่
ว้าย
มันจักดอกหมู่นี่
จะเสียดายก็ได้เสียดายอีดีหั่นแหละ หมดป่าคักๆเลยแหละ
เอาขาก็
เดี๋ยวโอเค สำรวจรอ โอ้ สาวติ๊กมีดอก มีเป็นไข่
สิใด
นี่ไง เข้าแถวอีกแล้ว อุ้ย เต็มเลย
ใช่
ป๊าด บาน
ป๊าด
ตัวบานหั่นพี่น้อง ตัวชุดใหม่ก็กำลังออก
หั่นดิ เห็ดมันมีหลายชุด
แสดงว่ายังสิออกใหม่อยู่นี่ อุ้ย เป็นไข่อยู่สาวติ๊ก อย่าเพิ่งไปโดนเพิ่นเนาะ
เป็นไข่บ่เอา ยังบ่เอา แม่นบ่เอา เอาแบบนี้ มื้ออื่นมันสิเป็นแบบนี้เด้นี่
จ้ะ มื้ออื่นเราค่อยมาเก็บพี่น้อง
มาแต่เช้าเนาะ
จ้า
ดี เอาเนาะ
จ้า ไข่ใหญ่แล้ว
แต่ว่าสาวติ๊กสิยังบ่เอาเด้อ
ไข่ตึงแล้ว
ไข่ตึงแล้ว บ่าวเคนเปิดให้พี่น้องเบิ่ง
นี่ดิพี่น้อง
ดินเล่าๆอยู่
ดินเล่าอยู่ นี่ครับ
โอ้ย เห็นดอกบานเลย
บังตา บังตา
บังตาอีกแล้ว
คาถาบังตา โอ้ย
บ่าวเคน นี่ดิ
นั่น
ดี ดอก
ได้เรื่อยๆอยู่ สวยๆ
นี่เด้ อุ้ย
พุ้นเนาะ ดอกบักใหญ่
เด้
บ่ต้องบังตาก็ได้ สาวติ๊กเบิ่งที่นี่ <laughs> ขนาดบ่บังตาเด้นี่ยัง โอ้ โรย ที่โรยนี่ ถ้าว่ามันบ่โรยเนาะพี่น้อง ผมบ่เคยว่าได้เป็นตะกร้า ดอกที่บานที่โรยหั่นเนาะ สาวติ๊กเนาะ
ต้องได้เมือเอามาใหม่
จ้า
ต้องเมือเอาเปลี่ยนตะกร้ามาใหม่
แบตเฮาก็สิเบิด ถ่ายยาวๆเลยมื้อนี้
ไป เลาะอีกนี่ อีกน้อยหนึ่งก็สิสุดเลย
จ้ะ อีกน้อยหนึ่งก็สิสุดแล้ว ไปพี่น้อง ก่อนที่แบตเฮาสิเบิด มาพี่น้อง พากันเดินมาถึงรถแล้ว นี่สรุปยอดเห็ดของเรา ตะกร้าใหญ่ๆ เกือบเต็ม สุดยอดไปเลย
ถ้าเราเจอดอกแบบนี้ทุกหมู่ไม่พอใส่แน่นอน
ไม่พอใส่แน่นอนพี่น้อง
แต่ขนาดนี้เราพี่น้องก็เสียดายเนาะ
ว้า
ใครเสียดายเนาะสติ๊กแด้เจอหมู่ใดก็มันเอาบ่ได้เลย
<laughs> จ้าบ่เป็นอย่างเนาะ
จ้า
ธรรมชาติครับเดี๋ยวอย่างน้อยเราก็มีเชือกออกไปหน้าเต็ม <laughs> คิดบวกไปก่อน
แม่น กับ แม่นหรือว่าชุดต่อไปเนาะ <laughs> เราต้องบวกไว้ก่อนแต่ว่าก็เสียดายไงเลยเนาะจ้า
แต่ครับผม ครับผมแต่ก็สุดยอดแล้วครับ
จ้า
เดี๋ยวเราค่อยมาหาต่อตอนนี้เราจะกลับบ้านก่อนเนาะสติ๊กเนาะ
จ้าเอาไปไว้ก่อน
ไปไว้ก่อนนะเราค่อยมาหาต่อเพราะหาไปแค่ซีกเดียวยังอีกซีกนึงที่ยังไม่ได้หาครับ
จ้า
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า